สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกับครูเบสครูหมูแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับครูหมูช่วงนี้
ช่วงนี้โควิดก็เยอะระบาดเหมือนเดิมนะครับ
ต้องยืนห่างๆกันนะครับไปไหนก็ต้องใส่แมสด้วยนะครับวันนี้ครูเบสกับครูหมูจะมาสอนเรื่องของ
กีฬานะครับ
กรีฑา
เทอม2
เด็กๆรู้จักหรือเปล่าครับกรีฑา กรีฑาก็คือการ
การวิ่งนะครับ
วิ่ง ในเทอม2นี้เราจะต้องเรียน
กีฬานะครับเด็ก
กรีฑานะครับหรือว่าวิ่ง กรีฑานะครับจะมีคำสั่งนะครับในการ ปล่อยตัวหรือว่าก่อนที่เราจะเริ่มวิ่งนะครับ ก็คือ
เข้าที่นะครับคำสั่งแรกนะครับ
เข้าที่
เข้าที่
เข้าที่แล้วก็
ระวังนะครับคำสั่งที่2นะครับ
ระวัง สัญญาณสุดท้ายก็คือการเป่านกหวีดหรือว่ายิงปืนนะครับ แต่วันนี้ครูเบสกับครูหมูจะใช้คำว่าไปนะครับ
ใช่นะครับ
หลังจากเราวิ่งเสร็จแล้วไม่ต่อครับครูหมู
เราจะเข้าเส้นชัยนะครับ
เข้าเส้นชัยนี่เห็นไหม อันนี้เรียกว่าริบบิ้นนะครับ เอาไว้สำหรับวิ่งเข้าเส้นชัยนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้วิธีการออกตัวแล้วการเข้าเส้นชัยกันนะครับ
ก่อนที่จะไปเรียนนะครับ ก็อย่าลืมไปออกอบอุ่นร่างกายกันก่อนนะครับ เดี๋ยวครูหมูจะพาไปอบอุ่นร่างกายกันก่อนนะครับ ไปกันเลยครับ ท่าอบอุ่นร่างกายในท่าที่1นะครับ เป็นท่ายืดขานะครับ ให้เราก้าวขาไปข้างหน้าหนึ่งข้างนะครับ แล้วงอเข่าเล็กน้อยนะครับ ค้างไว้ประมาณ10 วินาทีนะครับ เริ่มเลยนะครับ นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เสร็จแล้วเปลี่ยนข้างนะครับ หรือสลับข้างนะครับ งอเข่าเล็กน้อย แล้วนับนะครับ เริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคท่าต่อไปนะครับ เป็นท่าหมุนเอวนะครับ ให้เราบิดลำตัวไปข้างใดข้างหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วค้างไว้10 วินาทีนะครับ เริ่มเลยนะครับ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เสร็จแล้วเปลี่ยนข้างนะครับ บิดมาอีกข้างนะครับ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่าสุดท้ายนะครับ เป็นท่ากระโดดตบนะครับให้เรากระโดดตบพร้อมกับครูนะครับ พร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วเริ่มเลยนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ครับในการออกตัววิ่งนะครับ จะมีคำสั่งอยู่3คำสั่งนะครับ มีคำสั่งที่1ก็คือ เข้าที่นะครับ ให้เรายืนตรงนะครับ ปลายเท้าอยู่หลังเส้นนะครับ ถ้าบอกว่าเข้าที่ให้เอาเท้าถอยไปข้างหลัง1ข้างนะครับ พร้อมกับนั่งลง เอาเข่าวางให้ตรงกับปลายเท้านะครับ แล้วก็วางมือ หลังเส้นนะครับ เข้าที่นะครับคำสั่งที่2ก็คือระวัง เราก็จะยกก้นขึ้นนะครับ แล้วก็เงยหน้ามองข้างหน้านะครับ คำสั่งสุดท้ายก็ยังมีคำสั่ง วันนี้ครูเบสจะใช้คำว่าไปนะครับ เพื่อให้ครูหมูออกตัววิ่งครับ ไป ระวัง ไป ครับ เมื่อเราออกตัววิ่งเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็จะมี คนที่คอยถือเส้นชัยนะครับ หรือว่าริบบิ้นรอนะครับ
เส้นชัย
เมื่อเราวิ่งไปถึงให้เราใช้ส่วนที่หนาที่สุดก็คือ
หน้าอกนะครับ
หน้าอกของเรานะครับ ให้เราวิ่งโดยใช้ หน้าอก แตะกับริบบิ้นนะครับ วิ่งผ่านที่ริบบิ้นเลยครับ วิ่งหน้าอกวิ่งผ่านนะครับ ริบบิ้นจะอยู่ ตรงหน้าอกนะครับ คือส่วนที่หนาที่สุดนะครับ ให้เราวิ่งผ่านไปเลยไม่ต้องหยุดนะครับ นี่คือการวิ่งเข้าเส้นชัยนะครับ ครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้การออกตัววิ่งแล้วก็ การวิ่งเข้าเส้นชัยนะครับ
เข้าเส้นชัยนะครับการออกตัววิ่งมี3ขั้นตอนใช่ไหมครับครูเบส
ครับมีอะไรบ้างครับคุณหมู
มีเข้าที่
ระวัง
ระวัง
แล้วก็
แล้วก็ไปนะครับ
ไปนะครับ รบกวนผู้ปกครองนะครับถ่ายคลิป ตอนเด็กๆทำกิจกรรมนะครับ ส่งมาให้ครูเบสกับครูหมูด้วยนะครับ เพื่อจะได้ลงเป็นคะแนนให้เด็กๆนะครับ
ใช่ครับ
สำหรับวันนี้ครูเบสกับคุณครูหมูก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับเด็กๆต้องดูแลตัวเองล้างมือบ่อยๆนะครับ ช่วงนี้โควิดเยอะมากนะครับ
อย่าลืมใส่แมสก่อนออกจากบ้านนะครับทุกครั้งเลยนะครับเด็กๆ
ก่อนจะไปไหนต้องใส่แมสด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครูเบสกับครูหมูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ